Thin ก็แปลว่าผอมนะครับ fat ก็อ้วน ส่วนภาพนี้นะครับก็เป็นภาพของคนแก่นะครับ old old เมื่อกี้นะครับสำหรับรถนะครับ แปลว่าเก่านะครับ แต่สำหรับคนนี่แปลว่าแก่นะครับนะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ซึ่งลูกสาวของผมได้เรียนอยู่นะครับ เพราะเหตุผลที่กับผมได้นำหนังสือเล่มนี้มาสอนก็เนื่องจากว่าลูกสาวเรียนอยู่และตั้งใจที่จะสอนลูกสาวนะครับ ก็เลยอาศัยสื่อนะครับ ก็เลยทาง YouTube ทางแฟนเพจก็เอาไปลงใน YouTube ในแฟนเพจซะเลย บางทีกับผมก็ไลฟ์สดอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วก็นำคลิปไปบันทึกนะครับ ย่อยเป็นคลิปละ1หน้านะครับนะ วันนี้ก็ขอทักทายท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ก็แล้วกันนะครับ ที่ผมนำมาไลฟ์สดวันนี้ในช่อง YouTube นะครับ เพื่อไม่เสียเวลาก็เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเช็คระบบเสียงนิดหนึ่งนะครับ ว่าดังดีหรือเปล่านะครับ หน้าที่ 46 นะครับ วันนี้ เป็นการรีวิวนะครับ รีวิว 2 นะครับ ก็คือมาทบทวนบทเรียนกันนะครับ ที่ได้เรียนไปแล้ว เดี๋ยวทำภาพให้ใหญ่เลยนะครับ วันนี้ Vocabulary Builder นะครับ Vocabulary ก็คือคำศัพท์นะครับคำศัพท์ Builder ก็คือสร้างนะครับนะสร้างผู้สร้างหรือว่าสร้างก็ Vocabulary Builder ก็คือมาสร้างคำศัพท์กันนะครับ สร้างคำศัพท์สร้างประโยคจากคำศัพท์เหล่านี้นะครับนะ ก็คำศัพท์ที่ให้มานี่เป็นคำ adjective หมดเลยครับผมคำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์นั่นเองนะครับ ก็มีรูปภาพมาให้แล้วก็เป็นคำคุณศัพท์ที่เปรียบเทียบนะครับนะ เช่นภาพแรกนะครับมีรถอยู่2คันนะครับคันสีเขียวนี้ก็เป็น old นะครับคันเก่า ท่านผู้ชมทาง YouTube นะครับสองท่านทักทายกันมาบ้างก็ดีนะครับนะกับผมยังไม่เคยคุยทักทายกันทางแชทใน YouTube เลยนะครับนะอยากจะทราบเหมือนกันว่าเป็นใครนะครับนะ ส่วนรถคันสีแดงๆเลือดหมูนี่นะครับ ก็ให้คำ adjective มาว่า new ก็คือใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนภาพที่สองนี้นะครับ ก็มีผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ ผู้ชายก็ให้คำคุณศัพท์ว่า fat อ้วนนะครับ ผู้หญิงก็ thin นะครับ thin ก็แปลว่าผอมนะครับ fat ก็อ้วน ส่วนภาพนี้นะครับก็เป็นภาพของคนแก่นะครับ old Old เมื่อกี้นะครับสำหรับรถนะครับ แปลว่าเก่านะครับ แต่สำหรับคนนี่แปลว่าแก่นะครับนะอย่าแปลว่าเก่านะครับ คนนี่แปลว่าแก่ แก่กับหนุ่มนะครับนะยังในหนุ่มหรือว่ายังอ่อนนะครับ อ่อนก็ได้หนุ่มก็ได้ ส่วนมาภาพนี้นะครับ pretty นะครับ แปลว่าสวย กับ ugly นะครับ ugly แปลว่าน่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวมองเห็นไม่ชัดนะครับน่าเกลียด เขาเอาภาพนี้มาแล้วบอกว่าน่าเกลียดโอ้นะก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับก็คือสุนัขตัวเล็กก็ small นะครับ small ส่วนสุนัขตัวใหญ่ก็ big นะครับ ส่วนภาพนี้นะครับ ถือเหรียญ กำเหรียญอยู่ในกำมือนะครับ ก็ ให้สัญลักษณ์ภาพว่า rich คือรวยนะครับ <laughs> เขาก็เข้าใจหาภาพนะครับ มีแค่นี้รวยแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะครับนะ poor นะครับ poor แปลว่าจนนะครับ หรือแปลว่าน่าสงสารก็ได้นะครับนะ poor เนี่ย ส่วนมาภาพนี้นะครับก็คือเดินธรรมดาก็เป็น easy นะครับ เป็นง่ายๆนะครับ ส่วนอันนี้โอ้ปีนหน้าผาหน้าหวาดเสียวมากๆก็ difficult นะครับ ยากนะครับ difficult อย่าเลียนแบบนะลูกนะ นี่เขามี อุปกรณ์ช่วยชีวิตนะครับนะ มีเชือกมี สลิงมีอะไรต่างๆ ส่วนภาพนี้นะครับบ้านสวยหรูนะครับ เป็นคฤหาสน์ก็ expensive นะครับ ก็คือแพง ราคาแพงนะครับ ส่วนภาพนี้นะครับก็ บ้านธรรมดาก็ราคาถูกนะครับ cheap นะครับ ก็เลย ให้มาแต่งเป็นประโยคนะครับ แต่งเป็นประโยค write sentences ก็คือให้เขียนประโยค using โดยการใช้ adjective ก็คือคำ adjective ทั้งหมดข้างบนที่ให้มานั่นแหละนะครับ ก็เลยตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเขาก็เลยแต่งให้ว่า my father's car isn't old it is new นะครับ ก็แปลว่านะครับเดี๋ยวคุณครูแปลให้หน่อย แปลว่าอะไรครับลูกๆ My father's car ก็แปลว่ารถของพ่อนะครับ รถของพ่อ isn't old ไม่เก่านะครับ รถของพ่อไม่เก่า เมื่อมันไม่เก่ามันเป็นรถใหม่นะครับ เป็นรถใหม่ หรือว่ามันใหม่เฉยๆก็ได้นะครับ นะมันใหม่เฉยๆหรือว่ามันเป็นรถใหม่ก็ได้ นี่คือประโยคแรกประโยคตัวอย่างนะครับ ที่ในหนังสือเขาแต่งมาให้นะครับก็ต้องการให้นักเรียนใช้คำว่า old กับ new นะครับ เก่ากับใหม่ ทีนี้พอมาภาพที่ 2 คุณครูก็แต่งให้นะครับ คือระหว่าง thin ซึ่งแปลว่าผอมกับ fat ซึ่งแปลว่าอ้วน ก็แล้วแต่นักเรียนจะแต่งเป็นประโยคอย่างไรนะครับ แต่คุณครูอภินันท์แต่งให้เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่างนะลูกนะ นักเรียนมาดูคลิปของครูอภินันท์และอย่าลอกซะเลยนะครับนะไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนกันหมดนะครับ ถ้าเกิดอยู่ห้องเดียวกันลอกไปส่งครูครูก็ต้องสงสัยแน่เลยทำไมเขียนเหมือนกันหมดเลยนักเรียนนะครับ ตัวอย่างก็คือนะครับ her husband is fat but she is thin นะครับ คุณครูก็ดูเป็นว่าสามีกับภรรยานะครับ เดินจูงมือไปด้วยกันสองคน หรือเป็นพ่อกับลูกก็แล้วแต่นะครับนะแต่เราอย่าไปเน้นตรงจุดนั้นนะครับ เราเน้นตรงที่ประโยคนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ใหญ่นิดหนึ่งนะ เดี๋ยวค่อยเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ husband นะครับ แปลว่าสามีนะลูกนะ <coughs> husband นะครับ ลูกในหลักในการจำศัพท์ภาษาอังกฤษของคุณครูนี่อย่างนี้นะครับ ลูกนะ band band นะครับนะใส่ hus เข้าไปคือ husband แต่ว่าเวลาอ่านอ่านเป็น husband นะครับ หัดจำอย่างนี้นะครับนะลูกนะ แล้วก็เราจะได้จำคำศัพท์ได้ว่าแปลว่าสามีนะครับ her ของหล่อนนะครับ สามีของหล่อน is fat fat เป็นคำ adjective บอกแล้วว่าคำ adjective ทั้งหมดในลูกนะ ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้นนะครับนะ ห้ามใช้คู่กับ verb to do หรือว่า verb to have นะครับนะ Her husband is fat นะครับ สามีของหล่อนนั้นอ้วนนะครับ but แต่ว่านะครับเป็นข้อขัดแย้ง she is thin นะครับ ส่วนหล่อนนั้นผอมนะครับผม เห็นไหมครับ นี่คือตัวอย่างประโยคแรกนะครับ ที่คุณครูอภินันท์แต่งให้ ประโยคที่2นะครับ grandmother นะครับ ก็คือคุณยายหรือคุณย่าเนี่ย is old นะครับ คุณยายหรือคุณย่าเนี่ยแก่แล้วนะครับ อายุเยอะแล้ว but แต่ว่า her niece นะครับ niece นะครับ niece แปลว่าหลานสาวนะครับ is young แต่หลานสาวนั้นยังอ่อนอยู่นะครับ หรือนะยังอ่อนหรือว่ายังหนุ่มยังเด็กอยู่ก็แล้วแต่จะใช้สำนวนนะครับ ได้ทั้งหมดเลยนะลูกนะ เนี่ยใช้คู่กับ verb to be หมดเลย is is นะครับ เพราะคนเดียวนะครับ ถ้าสองคนก็ are นะครับนะ ก็เอาตามภาพนี้เลยนะครับ ตามภาพนี้เลย พอมาข้อที่ 3 ก็ตามภาพภาพไหนนะครับ ข้อที่ 3สุนัขนะครับ สุนัขสองตัว there are นะครับ there are แปลว่ามีลูกข้อที่ 4 แล้วนะครับข้อที่ 4 there are แปลว่ามี มีอะไรครับ มี a small dog ก็คือสุนัขตัวเล็กนะครับ มีสุนัขตัวเล็ก small นะครับ นอกจากเราจะใช้ตามหลัง verb to be แล้วนะลูกนะสองข้อแรกเนี่ยสามข้อแรกเนี่ยตามหลัง verb to be อีกอย่างหนึ่งของคำ adjective ก็คือนำหน้าคำนามลูกนะ เพราะ dog เป็นคำนาม small เป็นคำ adjective ก็มานำหน้าคำนามทำหน้าที่ขยายคำนามคำนามนั้นก็คือขยายคำว่าสุนัขนะลูกนะได้เหมือนกัน ก็แปลว่ามีสุนัขตัวเล็กอยู่หนึ่งตัวนะครับ a นำหน้าก็หนึ่งตัว and และ a big dog แล้วก็สุนัขตัวใหญ่อีกหนึ่งตัว in my house นะครับ ในบ้านของฉันนะลูกนะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับนะวิธีการแต่งก็คือมีสุนัขตัวเล็กและตัวใหญ่ในบ้านของฉันนะครับ เราก็ไม่ได้เขียนว่า 1 ตัวไม่เป็นไร แต่ว่าภาษาอังกฤษนี่ต้องบอกนะครับนะถ้า 1 ตัวก็มี a นำหน้า ถ้าหลายตัวก็ต้องใส่ s เข้าไปนะครับ โอเค มาดูประโยคที่ข้อที่ 5 อีกนะครับเลื่อนยากเหลือเกินนะครับ เลื่อนโปรแกรมนี้ลำบากตรงที่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ ยากเหลือเกินทำอย่างอื่นง่ายนะครับ สะดวกแต่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานี่ยากไปเหลือเกินอ่ะขึ้นให้สูงหน่อยเดี๋ยวศีรษะคุณครูบัง ข้อที่ 5 นะครับ โทษทีครับ diligent people นะครับ people นะครับเป็นแปลว่าผู้คนก็ได้นะครับ diligent ก็เป็นคำ adjective อย่างหนึ่งนะครับ แต่เขาไม่ได้ให้มาในตัวอย่างนะครับ คุณครูก็ใส่มาให้เอง แปลว่าขยันลูกนะ แปลว่าขยัน มัน diligent people นะครับก็ diligent มา diligent นะครับ ก็มาเป็นคำ adjective ขยายคำว่า people ก็คือคนที่ขยันนะครับ คนที่ขยันนั้นนะครับ often นะครับ มักจะนะครับ rich รวยเห็นไหมครับ people เนี่ยเป็นพหูพจน์ในตัวนะครับ เพราะฉะนั้น verb to be ที่นำมาใช้ก็คือ are เห็นไหมครับ ซึ่งคู่กับคำ adjective คนที่ขยันนั้นนะครับ มักจะรวย แต่นะครับ lazy people นะครับ lazy ก็คือคำ adjective อย่างหนึ่งอีกเหมือนกันนะครับ ในตัวอย่างนี้เขาให้คำว่า rich กับ poor มานะครับ แต่คุณครูก็เพิ่มอีก 2คำคือ diligent กับ lazy คนที่ขี้เกียจนะครับนั้นนะครับมักจะจนเห็นไหมครับ ก็คู่กับ are นะครับ เพราะประธานเป็นพหูพจน์นะครับ นี่คือคำแปลนะครับ นี่คือให้เห็นความแตกต่างในการใช้คำ adjective นะครับ อันนี้ก็คือใช้นำหน้าคำนามเพื่อที่จะขยายคำนามนั้นนะครับ มาข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 ยังไม่หมดนะครับ ข้อที่ 6 ยาว คุณครูพยายามเลื่อนให้เห็นชัดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ข้อที่ 6 it is very easy นะครับเขาให้คำว่า easy กับ difficult มานะครับ It is very easy นะครับ มันเป็นเรื่องง่ายนะครับ อันนี้ก็คือตามหลังคำตามหลัง verb to be นะครับ คือ is นะครับ <coughs> มันเป็นเรื่องง่าย for me สำหรับฉันนะครับ To eat ก็คือในการกิน กินมันคือกินอะไรก็ได้บางอย่างที่เรากินแล้วมันง่ายนะครับ แต่คนอื่นเขาไม่กล้ากินอะไรอย่างนี้นะครับ but แต่ว่านะครับ rather rather เนี่ยนะครับ แปลว่าค่อนข้างจะนะครับ but rather นะครับ แต่ค่อนข้างจะ difficult นะครับ ยากนะครับ for others นะครับ หรือว่า for the others สำหรับคนอื่นๆนะครับ คนอื่นๆทั่วๆไปนะครับ มันง่ายสำหรับฉันนะครับ ในการที่จะกินแต่มันค่อนข้างจะยากสำหรับคนอื่นๆ คือคนอื่นๆเขาไม่กินกันอะไรทำนองนั้นนะครับ นี่คือตัวอย่างประโยคที่คุณครูยกขึ้นมานะครับ แล้วมาข้อสุดท้ายนะครับ ในหนังสือไม่มีแต่คุณครูแถมมาให้ เพราะว่ามันมีคำ adjective คือคำว่า cheap กับคำว่า expensive นะครับ คุณครูก็เลยแต่งประโยคว่า I can buy a cheap car นะครับนะฉันสามารถซื้อรถราคาถูกๆนะครับนะ but แต่ว่านะครับ the millionaire millionaire นี่แปลว่าคนรวยนะครับนะคนรวยมหาเศรษฐีนะครับ มหาเศรษฐีนี่เขาก็ต้องซื้อรถให้มันเหมาะกับฐานะของเขาอะนะครับ ไปซื้อคันละ 2-3 แสนนี่ก็ไม่ซื้อแน่นอนนะครับ ล้านเดียวเขาก็ยังไม่ค่อยซื้อนะครับ but the นะครับ but the expensive one นะครับเนี่ย I can buy a cheap car but the millionaire buy นะครับ the millionaire buy the expensive one นะครับ buy เราก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับว่า รถนะครับ เราใส่คำว่า one เข้าไปในที่นี่ก็คือแทนคำว่ารถนั่นเองนะครับ รถแบบไหนครับ the expensive ก็คือรถที่ราคาแพงๆนะครับอันนี้ขยายคำกริยาอีกทีหนึ่งนะครับนะเป็นการขยายคำกริยาอีกทีหนึ่งคือซื้อรถแบบไหน อ๋อไม่ใช่นะตัวทีครับ ก็ขยายคำนามนั่นแหละนะครับ ขยายคำว่า one one ในที่นี้ก็คือรถนั่นเองนะครับนะโอเค นี่คือตัวอย่างการแต่งประโยคในการใช้คำ adjective ในรูปแบบต่างๆนะครับนะ ตามที่โจทย์เขาไว้มา นี่คือตัวอย่างของคุณครูอภินันท์นะครับ ที่แต่งให้ลูกๆดูนะครับ ลูกๆอย่าลอกซะทีเดียวนะครับนำไปเลียนแบบได้นะครับ โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ในหน้าที่ 47 นะครับ หน้าที่ 46 จบแค่นี้ก่อนครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
Alright, alright, alright. Okay, okay.